นะ นะ กิน เ
เผ็ดบ่
ผ็ดแล้วอยาก มากินกิน มากิน แอน แอนมากินเดี๋ยวนี้
กินแจ่ว
แอนกินได้แล้ว แอนหนึ่ง ตัวกระดำดำดำ แอนตัว
แซ่บบ่แอน
ใช่ไหม
แซ่บ
ใ
ปากเขาจะยัง
ช่ได้ที่แม่ แม่ก็เลย
แอนแซ่บบ่
ไอ้แชมป์แซ่บ
อืม เมื่อตาในที่ลูกจ้ะ
แอน มีมีกระบองที่ กิน
อ่ะสนิกระโปรงเสียงออก
ไม่โม แอนแอนไม่ชินนี่แอนไม่ชิน
เออ วะ <laughs>